สวัสดีครับ
ไว้
วันนี้น้องยินดีจะมาพาทำอะไร พาทำอะไร
เล่นนู้นค่ะ
ทำอะไร
เล่นรู้
ระบบ เรียนรู้ระบบอะไรคะ
ระบบค่ะ
ระบบสู่อะไร
จุดนะค่ะ
สุริยะอวกาศนะครับวันนี้เราก็มีภาพอวกาศใช่ไหมอันนั้นอะไร
ดูที่
ยาน ยานอวกาศก็คือยานอพอลโลสิบเอ็ดนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรูป รูปอะไรพระอะไรนะ
อาทิตย์ค่ะ
พระอาทิตย์นะครับก็จะมีพระอาทิตย์แล้วก็เป็นระบบสุริยะนะครับระบบดาวแล้วเราก็จะมีอะไรแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสี
ชาวพิชเชอร์กับ
สีดำสีดำ
คุณลีลี่นะคะ
อ่า
ความรักคะ
พร้อมแล้วนะคะทำเลย อ้าว น้องยินดีตัดตรงนี้ค่ะ เอาตัวนั้นมาให้ป๊าป๊าค่ะ มาตัดรอเลยนะ แล้วตัดเสร็จเราก็ต้องทาอะไรทากาวใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมคะ โอเค น้องยินดีก็เริ่มตัดกระดาษไปก่อน ถ้าตัดอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวรูปโลกพัง อันดับแรกเราก็ต้องตัดนะครับตัดแล้วเราก็จะทาอะไรนะทากาวใช่ไหมลูก วันนี้น้องยี่ไม่ไปโรงเรียนหรอครับ
ค่ะวันนี้ที่ทำงานทำงานบ้าน
ทำไม โอ้ทำงานบ้านเลยเรียนหนังสือกับใคร
นะคะ
เรียนกับป๊าป๊า แทนที่ป๊าป๊าได้ปิดเทอมก็ไม่ได้ปิดเทอมเลยเนาะ
เอา
เอาอะไร
ไม่รู้ เราดูดู ดูนี่
พอดีเมื่อคืนนะครับพูดเรื่อง ระบบสุริยะเรื่องดาวน้องยินดีเลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงวันนี้เราก็ได้เอาอุปกรณ์มาทำนะครับ นี่เป็นเสร็จแล้วนะครับพระอาทิตย์ เสร็จแล้วพระอาทิตย์เราก็ติดเสร็จตรงนี้เลยนะ พระอาทิตย์เอากาวให้ป๊าป๊าหน่อยค่ะ กาวตรงนั้นค่ะ
อุ๊ย
โอเค อันนี้เด็กเล่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ามันจะติดอะไร ติดมือยุ่งเลยคราวนี้ เดี๋ยวป๊าป๊าเป็นคนทำให้ ต้องทากาวไปเรื่อยๆ
หอมจังเลยหอมกาวจังเลย
กาวไม่หอมหรอกลูก
หอมกลิ่นมันนั่นแหละ
หอมกลิ่นอะไร ติดพระอาทิตย์ลงไปเลยนะป๊าติดเลยนะ
ค่ะ
โอ้พระอาทิตย์ดวงใหญ่มาก ใหญ่เบ้อเริ่มเลยใช่ไหม
ว้าว
ไปมา ต่อจากพระอาทิตย์เป็นดาวอะไร ฮะต่อจากพระอาทิตย์เป็นดาวอะไร
คน ถ้าอาบน้ำแล้วมาช่วยกันช่วยงาน ได้นะ
อาทิตย์ผ่านไปนะครับเมื่อดวงอาทิตย์ผ่านไปต่อไปก็จะเป็นดาวพุธใช่ไหมต่อไปเป็นดาวพุธนะครับเดี๋ยวตัดดาวพุธ เมื่อกี้ตัดผิดนะครับเมื่อกี้ไปตัดดาวศุกร์ก่อนเลย เราต้องเป็นพุธก่อนเนาะ พุธศุกร์นะครับจะเป็นดวงจันทร์แล้วก็จะเป็น ดาวอะไร
จะเหิน
ดาวพุธดาวพุธแล้วค่อยดาว ศุกร์ ยินดีรู้ไหมป๊าป๊าชอบดาวอะไรมากที่สุด
อืม
โอเคค่ะอ่ะยินดีรู้ไหมว่าป๊าป๊าชอบดาวอะไรมากที่สุด
ติดนะ เดี๋ยว
ป๊าป๊าชอบดาวเสาร์มากที่สุดเลยนะลูก
ต้องใส่ดาวเข้าไป
มันได้หยุดสบายดาวเสาร์
นี่วันเกิดนะคะ
อันนี้ดาวศุกร์
ชุกชุก
อ่าอันนี้เป็นดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เราก็จะติดลงไปก็จะเป็น พระอาทิตย์
เฮ้ย
พุธศุกร์เนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เป็นของเราเองนี่คือ
ป๊าป๊ายังไม่ที่จะตัดไปเจ็บ
อ่าอันนี้คือโลกของใคร
น้องดี
โลกของเราอ่ามานั่งรอดูโลกของ
ไม่ชี้ น้องดีมันใหญ่มากเลยนะดาวของน้องดีน่ะ เฮ้ยจะลืมพินดาวจุน ดาว ไอ้มันไม่ออก
โอเค เอาตอบตอบมาอีกรอบอันนี้คืออะไรครับ อะไร โลกใช่ไหม ใช่ไหมตอบดังๆนี่คือ
โลก
โลกนี่คือโลก
สำหรับยินดีกำลังทำใบงานอยู่นะคะทำ
โอ้ทำใบงาน
มันเล่นเล่นเล่น
อ่าอันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับก็จะมีพระอาทิตย์ ดาวพุธดาวศุกร์และก็โลกนี่ผ่านไปแล้วอ่ะป๊าป๊าขอตัวนี้หน่อยเราต้องไปทิ้งไว้ให้กาวมันแห้งอ่ะลุกขึ้นไม่นั่งทับนะ อ่า ต่อมาเป็นดาวอะไรคะ ต่อจากโลกก็จะเป็นดาวอังคาร
นี่นะคะ
เหมือนหมวก
นะคะมันมันก็จะเป็นบวกนะคะนี่ค่ะ แล้วแล้วแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ นี่นะคะนี่ มันก็จะเป็นเน็ตนี้นะคะเด็กมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็กันกันกันมันก็จะติด
อย่าไปใกล้โต๊ะนะ
กันแบบนี้ค่ะ
นี่ อย่าไปใกล้โต๊ะ
นี่แล้วก็ตัด ให้มันออกนะให้มันออกจากกัน มันก็จะเป็น ของมะลิที่เล็กตัวของมะลินะคะนี่นะคะนี่ นี่ นี่ค่ะนี่มันมันจะเป็นของพี่มะลิตลาดิ เดี๋ยวก่อน
อ่านี่ดาวอะไรดาวเสาร์
ฮะ สาว
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วดาวเสาร์จะมีวงอะไร
วงแหวน
เหมือน เหมือนอะไร วงแหวนเหมือน
เหมือนงู
เหมือนหมวก
นี่ค่ะติดชื่อด้วยนะคะ
ตอนนี้เราไปถึงดาวไหนแล้ว ดาวเสาร์แล้วใช่ไหม ดาวเสาร์แล้วก็ดาวอะไร ยูเร
ดาว ดูดีปะ
ยูเรนะ เขาเรียกว่าอะไรนักอะไร
นะคะ นักอะไร
นักบินนะวะ
นักบิน
อวกาศ
นักบินอากาศทำไมก็อย่าตัดแบบนี้ค่ะ
เออเดี๋ยวป้าตัดให้ดู
ตัดตรงนี้ได้นะลูก
ปึ๊ก นี่ยังเดี๋ยวพ่อติดตัดให้เอออย่าเฝ้าต้นหอดคิ้ว กันไกรเสียบหัวพ่อดังโป๊กเลย
โอเค
ไว้ตรงนี้เนาะ เสร็จยังคะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ไหนพระอาทิตย์อยู่ไหน ไหนพระอาทิตย์ โอเค ไหนโลกคะ โอเค ไหนดาวเสาร์ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ โอเค ดาวเสาร์ ไหน แล้ว แล้วน้องยินดีคนไหน โอเคค่ะ เอาบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด แชร์ให้น้องอะไรนะคะ
น้องกินตี
เอาน้องยินดีบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย ส่งจุ๊บด้วย